โอเคฮะ ก็ ผมก็เพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จ ไปนะคาบแรกนะคะวันนี้ก็จะมาต่อกันที่ อี พี สอง ตอนนี้ อี พี สองนะคะก็เนี่ยเพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จไปนะคะคาบแรกวิทยาศาสตร์คาบต่อไปคณิตนะคะก็จะเริ่มบ่ายสามตอนนี้เที่ยงครึ่ง ไป ให้อาหารปลากันนะคะหลายๆคนผมคิดว่าหลายๆคนต้องอยากเห็นผมให้อาหารปลางั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยโอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากัน นี่นะฮะ ปลาครับเอาไว้ก่อน เอ๊ะหรือให้ก่อนดีให้ก่อนแล้วกันเนาะ นี่ฮะอาหารปลาคุณยายเอามาให้แล้วตอนนี้คุณยายทำอะไรอยู่ครับ
รีดผ้าครับ
นี่นะครับ ก็ เราจะให้หลายตัวนะคะก็เดี๋ยวเราจะปรับมุมกล้องอีกแบบนึงฮะเราจะเอาช้อนนะคะไปให้อาหารปลา คือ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 นี่คือกระปุกให้อาหารปลาของเรานะ มันคือกระปุกอะไรอ่ะกระปุก เอ่อมะม่วงหิมพานต์กรอบนะคะ เป็นมะม่วงหิมพานต์นะ ผมก็จะอ่ะ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องโอเคฮะเราก็จะมาให้อาหารปลากันเลย นี่นะปลาคาร์ฟก็หิวมากเลย นี่นะคะเราก็จะเป็นไอ้ แบบนี้นะ ให้ไปเลย หนึ่งช้อน กับอีกครึ่งช้อน กับอีกหน่อยนึงนะคะก็คือปลาคาร์ฟกินประมาณหนึ่งช้อนครึ่งนะ เดี๋ยวเราไปให้ตัวอื่นกันต่อเลยกันอีกมุมหนึ่งค่ะตรงนี้นะ ตรงมุมนี้นะก็จะเป็นมุมของปลาสวยงามก็คือปลากัดแล้วก็ปลาหางนกยูงซึ่งผมจะมี อาหารอันนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ จะเป็นอาหารลูกน้ำอัดเม็ดนะคะผมก็จะมี อันนี้ด้วยอันนี้เป็นกระปุกใหญ่นะคะผมจะเอาไว้เติมนะคะซึ่งมันก็ใกล้หมดแล้วใช่ไหมไหนๆก็ใกล้หมดละเติมก็ซะหน่อยแล้วกัน เติมไม่ต้องเยอะมากนะคะ นี่ก็คือใส่ใส่ช่วยอย่างนี้เลยนะ เติมประมาณนี้นะคะ ปึ๊บ อ่าแล้วก็เติมประมาณนึง แล้วเราก็จะมาทำกับข้าวให้เด็กๆนะคะ เด็กๆมีทั้งหมดกี่ตัวก็ไม่รู้ นี่นะคะเราก็จะเตรียมตัวนี้น้อยๆพอนะเพราะว่าเม็ดมันใหญ่เขากินไม่ค่อยดีเลยนะคะผมว่าหางนกยูงเนี่ยไม่ค่อยกินตัวนี้นะไม่ค่อยกินเม็ดใหญ่ก็เลยจะให้นะคะ นิดเดียวนะคะผสมกับตัวนี้ก็คืออาหารปลากัด อ่ะโฟกัสโฟกัสตึ๊บ อ่ะโฟกัสไปนะคะ สักครู่นะคะผมขอปรับก่อนอ่ะชาชา อ่าโอเค นี่เราก็จะเอาอาหารปลากัดนะคะ ให้อาหารนกยูงด้วยนะ นั่นก็คือลูกน้ำอัดเม็ดนะคะมีประโยชน์ต่อปลาหางนกยูง เราก็จะใส่ไปเท่าๆกันนะคะแค่เม็ดมันจะเล็กกว่านะก็ใส่ลงไปเลยปู แล้วก็คนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะใส่หมดถ้วยเนี้ยลงไปเลยนะคะนี่ ก็จะเห็นสีดำๆนะคะเม็ดสีดำๆกับเม็ดสีแดงๆนะแล้วก็จะใส่ลงไปเลย ตอนใส่เนี่ยผมจะปิดออกซิเจนด้วยนะเพราะว่า น้ำมันจะวนนะคะเวลาเปิดออกซิเจนไว้เนี่ยน้ำมันจะวนแล้วมันจะ น้องจะกินแบบกินแบบ อ้าปากไปแบบแล้วมันน้ำมันก็พัดปิวไปเลยนะคะ ต่อไปเป็นอาหารของปลากัดนะคะ จะให้ตัวละหกถึงสิบเม็ดนะคะเพราะว่าน้องเขากินเก่งเมื่อก่อนให้วันละห้าเม็ดนะเพราะว่ายังกินไม่เก่งนี่ อันนี้นะ นี่นะ มองเห็นไหมนะ มองเห็นไหมนะมองเห็นนะ นะคะเราก็จะเปิดฝานี่ผมปิดฝาไว้กลัวจิ้งจกมันลงนะคะ อ่ะ ก็กินแล้วดูฮะดูตรงนี้ดูตัวนี้ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอื่นด้วยนะ ออกมากันนะคะออกมาก่อนนะคะออกมาก่อนนะคะช่วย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  ช่วยตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะนักกินเก่งประจำบ้านตัวนี้เลยตัวนี้กินเก่งมาก นี่นะคะอาหารใส่ใส่ฝาไว้เรียบร้อยนะคอยดูนะคะ พอผมหยอดลงไปปุ๊บนะน้องเขาจะมา มาสิลูกอาหารมาแล้วลูก มันก็เทลงไปเลยนะคะเทให้น้องเขาเลย กินเก่งนะขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว นี่แบบพระอุตส่าห์ชมว่าหนูกินเก่ง <laughs> กินแล้ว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 ดื้อกินแล้วนะคะ อุตส่าห์ชมว่ากินเก่งดู แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวที่สามก็คือตัวสีน้ำเงิน ตัวสีน้ำเงินไม่ต้องให้ดูค่ะเพราะว่ากว่าจะเขากว่าเขาจะกินเนี่ยนานนะคะ โอเค ไป เราไปจุดอื่นกันต่อ ไประหว่างรอนะคะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปนะ ก็ยังไม่บอกว่าเป็นคลิปอะไรก็คอยติดตามชมนะคะ ก็เดี๋ยวผมขอไปถ่ายคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับโอเคฮะตอนนี้ก็ผมก็กำลังจะเรียนออนไลน์คาบที่สองนะคะก็คือคาบคณิตศาสตร์ ก็ผมก็เมื่อกี้ผมเพิ่งลงคลิปไปนะก็คือคลิป อัปเดตบ้านปีสองศูนย์สองศูนย์นะคะซึ่งผมชอบฉากนั้นมากเลยอะสองเอ้ยไม่ spoil ดีกว่าเผื่อใครยังไม่ได้ดูนะฮะก็ นั่นแหละฮะผมพยายามตัดต่อเต็มสุดหัวใจนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูกันอย่างสนุกสนานนั่นเองโอเคฮะเดี๋ยวผมขอตัวเรียนอะไรก่อนเลยเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะเมื่อกี้ผมลืมถ่ายขอโทษจริงๆนะคือผม เรียนเสร็จละ สี่โมงครึ่งนะคะก็ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้วเมื่อกี้ผมออกไปกิน เกี๊ยวมานะคะเอ่อบะหมี่เกี๊ยวของ ซี พี นะคะก็รสชาติใช้ได้นะคะก็เดี๋ยวจะเรียนออนไลน์ต่อละนะคะก็คือเรียนห้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะคะก็นั่นแหละ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเราก็จะเห็นไหมได้ยินเสียงคุณครูนะคะโอเคนะงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเรียนออนไลน์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะตอนนี้ผมก็เรียนออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผมก็จะมาเก็บพื้นที่นะคะแล้วก็ ทำให้เรียบร้อยนะอ้าวคุณยายมา เดี๋ยวทันแหละ เสร็จสักทีนะคะผมใช้เวลาไปเท่าไหร่เนี่ยประมาณห้านาทีเลยนะคะในการจัดทุกอย่างให้เรียบร้อยนะ ก็เห็นไหมโล่งเยอะเลยนะ ตอนนี้นะผมเปิดพัดลมอยู่ผมขอตัวไปอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาต่อกันนะคะ ก็ นั่นแหละฮะผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะฮะตอนนี้ผมก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะคำถามนะคะจะขึ้นในสตอรี่ของผมนะจะ ผมก็จะนั่นแหละเข้าไปตอบไปโหวตอะไรกันให้เรียบร้อยนะคะ ผมก็จะโพสต์ลงนะคะก็ไปคอมเมนต์กันด้วยนะว่าอยากให้เล่นโอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Instagram ผมไว้ให้ข้างใต้คลิปนะ ก็คือเป็น <coughs> ลิงก์โพสต์อันนั้นนะฮะ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ส่วนคลิปนี้ฮะ ก็ไม่ไม่น่ามีอะไรมากกันละเดี๋ยวก็พอเล่นกับเพื่อนเสร็จแล้วฮะ แล้วก็นอนนะฮะ ก็ตอนนี้คุณตาอยู่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวก็ช่วยกันกด subscribe หน่อยนะฮะ ก็วันนี้จะให้ดู outro เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าต้องติดตามนะว่าจะมีอะไร ไปโหวตใน Instagram ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย